ในจังหวะที่พอดีของธรรมชาติและก็อาหารนะครับน่าจะทำให้ชีวิตได้กลับมาสมดุลอีกครั้ง นอกจากวิวจะสวยแล้วก็มันยังเป็นแหล่งที่ว่าเราสามารถหาวัตถุดิบบางอย่างเช่นปลาหรือว่ากุ้งตามฤดูกาลเนี่ยจากแม่น้ำนี้ได้ได้เลยครับก็เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาส่งให้เราพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดู
อ่า อ๋อโอเคงั้นไปดูไปดูเลยไหมโอเคป่ะ
ได้เลยครับผม
คือมาส่งแบบนี้เลยโอเคครับ
เอาวันนี้ได้ปลาอะไรบ้างครับ
มีสวายอยู่หนึ่งตัวตะเพียนสี่ห้าตัวปลากาตัวหนึ่ง
โอ้โหข้างล่างนี่มันเป็นเป็นตู้ปลาล่ะ
ตู้ปลาเหรอครับ เอาไว้กันปลาไปกระโดด
โอ้โหสวายตัวอย่างใหญ่ซึ่งปกติแล้วพี่อย่างเงี้ยเราเราจับยังไงอะครับเอาเบ็ดตกเอาสวิงช้อน
เอาสวิงช้อนด้วยครับ
อ๋อเอาสวิงช้อนในแม่น้ำอย่างนี้เลยครับ
ใช่ครับสวิงใหญ่
อ๋อสวิงช้อน
อันนี้เป็นจานถัดมานะครับ
อ่าขอบคุณครับ
ไปแล้วนะครับจานนี้เป็นม้าฮ่อนะครับด้านล่างจะเป็นส้มนะครับแต่ว่าทำเกล็ดน้ำส้ม
อัน อืม อ๋อทำเป็นเหมือนกรานิต้าใช่ไหมพี่อ๋อโอ้โหมาห่อทำเป็นกรานิต้าอันนี้น่าสนใจมาก
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
น้ำส้มเนี่ยครับพี่ทิวาใส่อะไรลงไปด้วยครับส้มซ่าพี่
อ่าถูกต้องครับ ส้มตานิดนึง
เอออร่อยมากเลยอันเนี้ยกรานิต้าด้านล่างเนี่ยเย็นเนียนแล้วก็หอมนะครับพอมากินกับไส้ของมาห่อกับผักชีนะพอโดนผักชีไปปุ๊บเนี่ยเรียกได้ว่าจานเนี้ยมันเสริมรสกันไปหมดเลยนะครับ